50อันนี้หวาย10 บาท
สองหัวสไลด์
เท่าไหร่
สองหัว
สองหัวนะครับผม
หมูกับผ้าอยู่นี่ได้กับผ้าแบบซื้อไป
สวัสดีครับ ช่องป้าหลานชวนชิมนะครับ นี่วันนี้อยู่กันที่ตลาดนัดลานสักนะครับผมณวันที่ 7 ธันวานะครับ 2566 จ้า ขอบคุณจ้า นะครับ ก็ทำการขายของกันนะครับผมวันนี้ ปูต้มก็จะเป็น พวกนี้นะครับผม
โอ้ยบาทเดียวจะไปเอาขนาดไหน
นั่น
ไอ้นี่เท่าไหร่เนี่ย
เอาเท่าไหร่ครับ พอเดียวไง ครับ อะไร ตอนนี้คนก็เริ่มเดินนะครับ เริ่มเดินเยอะแล้ว
ขาย200จะหมดเลยหวาย ตัวละบาท
นี่อย่างละ20ตัวจะไม่ใส่ขาเล็ก ขาใหญ่ไว้มัน
หน้ามีแล้วบาทนึงเนี่ยไม่ใช่ที่คุยนะ ไอ้โตโตเยอะโตไว้อะ
<laughs> ยังไม่ไปไหน
เขาอยู่บ้านเขาก็เลื่อนเข้าไปในไร่ได้
อ้าว ใครไม่ได้ยินไงไม่รู้ไปดิ
อย่างนี้เขาอย่างนี้แน่
เฮ้ยเอาที่ไหน ปลาอะไรถามได้นะครับผม
พี่ปุ้ยแค่พี่ปุ้ยตัว2 บาท อันนี้บาท50ตัวเล็กบาท50ตัวใหญ่2 บาท
นี่ตัวเท่าไหร่จ๊ะ
จ๋าร้อยละ250ครับผม
ตัวสวยนะครับไม่มีบ่อยนะไซส์นี้
อันนี้เป็นหัวปลาอะไรปลาไทยหรือปลานอกกันเหรอ
เป็นปลามาจากแอฟริกาครับผมครับ
เท่าไหร่จ๊ะ จ้ะ เจ็ดนี่นะพ่อหนู เอาไม่ต้องแล้ว
ไปเลย ไปเลย
ไม่หรอกใส่แล้ว
หืม ก็มันมีกี่ถุงนะข้างนอกอ่ะ ก็ใส่แม่งไปเลย
ใส่แม่งไม่ได้มันมีนี่เดี๋ยวมันมีหวายก็เดี๋ยวไม่ขึ้น
โอ้สามหัว ฝากให้น้องแพรมาซื้อ ให้ก็ หมักว่างั้น
อ้าว
ไปดูยาสักหน่อย
มาบ่ได้อีกฝากบ่ได้อีกไงเอาอะไรครับไอ้หวายเลยบึก
สามหัวห้าตัว50เลย
ไอ้หวายเลยบึกไอ้หวายไงไอ้บึกไง
เหี้ยมีดีตายหมดแล้วมั้ง
อะไร หัวเบลอเนื้องั้นเลยวันนี้
เดี๋ยวนี่ดี
พาเขามาก็ยังว่าเนาะ
เอาบึกก็มีเอาเท่าไหร่อ่ะ
นี่สอน
เอานู่นเลย เอานู่นเลย ส่งให้มาพอดีเลยจังทอน
ไม่มันจะหมดหน้าแล้วหนู
วันนี้หัวสวยมากเลย อืด เดี๋ยวนี่ นะอันนี้กว่ามา เนาะ เนื้อแน่ไม่ต้องห่วง ครับผม
ไม่ได้มี จุดหมายเลยชี้อ่ะ
ทีลุงจะมีดุกมาเยอะเลยว่าเป็น เก็บรังเลยมีสองรัง เราเริ่มหมดหน้าแล้วไงพี่จีนหมดหน้าแล้วเดี๋ยวรัสเซียออกมาแล้วเนี่ยรัสเซียรัสเซียมีพวก จะมีรัสเซียเนี่ย พี่กุยก็ไป มีอีกสักสองรอบพี่กุยก็หมดหน้าแล้ว เข้าหนาวด้วย มันจะหนาวเลยเนี่ย ก็จะเป็นลูกกบไปเนี่ย
สวยไม่มีแล้วราคานี้ไซส์นี้2.50 บาทสวย เอาไปเลี้ยงไปล่อ
ตีไอช่อน
ได้เลยไซส์นี้ไหนช่อนอ่ะ ก็ต้องไซส์นี้เนี่ยใหญ่กว่านี้ก็ไม่ได้แล้วใหญ่กว่านี้มันก็จะขวางไป เฮ้ยเกินไปแล้ว
กลางให้น่ะ
เกินไปแล้ว กลางทำไม
ก็แดดเดียวไปเลย
จะหมดแล้ว ระดับนี้แล้ว
ใครก็ซื้อไปทิ้งในสระหรือเปล่า
ใช่ ของเขาแน่ ตอนนี้คนก็เยอะนะครับสำหรับวันนี้เดินกันเยอะมากมายนะครับ ก็ดูก่อนครับดูก่อนครับ
รัสเซียออกถูกกว่าไอ้นี่ ไอ้นี่ก็จะหมดไป มีแค่นี้มีแค่ตัวยาว ใหญ่ไม่อยู่ ไอ้นั่นเลือกใหญ่ไม่เลิก พวกแกไม่ต้องกลัวไม่ใหญ่ถ้าแกเลี้ยงนั่นแหละ เราเลี้ยงนั่นแกต้อง
ตาอะไรดีครับผม ไอ้เบิก3 หัว 50ไอ้หวาย10 บาทครับ
หัวเดียวเท่าไหร่
หัวเดียว20 บาทครับผม
ปล่อยแกขึ้นไปหมด หลายปีถ้าขังลง
อร่อยนะ รับประกันไม่มีเหม็นไม่มีเหนียวนะครับผมขอบคุณครับ พ่อใหญ่ไอ้หวายไง ไอ้เบิกใช่ป่ะ ครับผม เอาเท่าไหร่ หัวหนึ่ง หัวหนึ่งขาดทุนนะ
เอาหัวใหญ่ๆเลย
เดี๋ยวผมดูหัวใหญ่ๆให้เลย แน่ไหมแน่เนื้อเยอะเชื่อผม ครับ เออ ต้องขาดทุนนะ บอกเลยว่าเสื้อ เนี่ย เอ้ยขึ้นมา นี่เห็นไหม หัวเดียวว่าขาดทุน สองคนยังเพื่อนตายเลยเห็นปะ
จ่ายตอนแรก20เลย
จำหลัก50เอาแค่นี้เนี่ย3 หัว 50
ไม่ถึงจ่ายเลย20
อ๋อเดี๋ยว ลุงอ่ะ โอเคครับเอาแค่นั้นแหละเอาแค่นั้นแหละครับผม ลดมั่งลดมั่งลูกค้านะครับผมขาประจำนะครับ ลดได้ก็ลดนะครับผม แถมได้ก็แถมนะครับ
รอไป5 อัน ไปแล้วไข่พี่สองลูก
ของเราไม่มีอะไรมากนะครับ การขาย ไม่มีแล้วนะครับหมดจากไซส์นี้ก็หมดแล้ว
บอกพ่อมี ลูกกบอาจจะเหลือไม่เยอะตัวสองอัน มันเหลือเยอะปะไอ้
ก็ ประมาณพ่อ เอาเท่าไหร่อ่ะ ได้อยู่
เขาก็ถามเรากลับมาว่าเราจะเอาเท่าไหร่
เอาเท่าไหร่ครับประมาณ
ร้อยตัวเดี๋ยวเขามาเอา
บาท
เก็บไว้เขาด้วยนะคะ
อันนี้มันกบนั่งแล้วไม่ต้องกลัวหรอก
มาแน่นะครับครับผมโอเคโอเคครับ
ไม่ผมจะได้ไอ้ที่
ผมจะได้ล็อกให้เลยจะได้เอาแค่ขายไว้ไง
เจ้านั้นเนี่ยป้านั้นเนี่ย จำได้ปะ เอา นกยูงแล้ววะ
<laughs>
แมงพยอ
เจอแม่งปะเนี่ย
ก็ของกินก็ เลือกซื้อกันได้เลยนะครับ
ใหญ่ตัวนี้ออกนะเนี่ย ใหญ่ตัวใหญ่ไม่คัดออก วางไว้วางไว้วางไว้
ครับปลาก็เยอะนะครับให้เลือกซื้อหลายอย่างนะครับผม
เอาแค่อ่างใส่อ่างอื่นตัวใหญ่อะเอาตัวที่ตัวหนูตัวใหญ่มาเดี๋ยวกินไม่ได้
จ๋ามีบาท50กับ2 บาทยาย บิ๊กอุยนะครับ ปลาดุกบิ๊กอุยยายโน่น ลูกอยู่ทางโน้นเลยครับผม จ้า นี่ก็ทำการขายกบอยู่นะครับ
กระโดดก็มึกผมเนี่ย
ได้ครับ
โอ้บาท50เดี๋ยวหน้าอีก2นัดก็หมดแล้วพี่คุยเดี๋ยวรัสเซียออก เดี๋ยวใหญ่ไม่หยุดก็ออก
กลับเลยก็ตรงดิ่งเลย
ร้อยอ่ะกี่ร้อยเนี่ย200
200แม่ไปแล้ว300แต่ลุงก็น่าคนมานะ
ลงมาซื้อเรื่อย
พี่ก็หาปลาอะไร
น่าจะเป็น2 บาท
หาปลาอะไรถามได้นะครับ
ไอ้เล็ก เออถ้า4 บาท แต่ ตายน้อย
หาปลาอะไรถามได้นะครับผม มีครับ ปลานิลตัวโคตรสวย
ตัวเท่าไหร่
3 บาท ถ้าเอา200 200ถ้าเอา200เอาแค่500ครับผม ถ้าเอา200แค่ตัวละ200ร้อยละ250เอาไปเลย ไม่มีมาบ่อยนะมา200ตัวโอเคครับ ไหนรอก่อนรอก่อนเดี๋ยวเขามาซื้อหนมหวาน แป๊บเดียวซื้อหนมแป๊บเดียวรอก่อน ลูกใครเอ่ยดูแลหน่อยเร็ววิ่งแล้ว จับบอสทันเด้อ อันไหนอะ2.50 บาท ก็มีแค่วันนี้ก็หมดแล้วหมดรุ่นมันแล้ว
อะไร
โอ้ยกูก็กลัวจะหลงแม่
โกบ
อ๋อ
ตายหนูตายเลยอะ
ต้องไปซื้อขนมก่อนแล้วค่อยมาเอากบนะครับโอเคไหมเอ่ย
อะไรเอาอะไร
พ่อ
ฮะ
หนูเขาเอา200ตัวหนูเอาเขา2.50 บาท
รถที่
ถ้าเอาสองเอาขึ้นอ่ะถ้าเขาเอา200ตัวเลยไง
200ตัวก็จะหมดเลยเนี่ย
เออไม่เป็นไรก็ขายไปสิ รอยอย่าง อันไหนครับ2.50 บาทครับ
เนี่ย อันนี้ไซส์นี้2 บาท
หัวนี้ หัวนึงหัวเนี้ย
พ่อยุน
เนี่ยหัวเนี้ยหัวเนี้ย
ครับผม ชีวิตลำบากแท้
หัวนี้เนื้อเยอะ
อะไรครับเยอะเยอะเยอะ เยอะ
เอาหัวเดียวพอ
หัวเดียว20อ้าวขาดทุนนะ
เดียว
โอเคขาดทุนแน่
เอาอีกแล้วขากินหางปลา
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วเอาอีกอย่างดี ครับเออก็แล้วแต่นะ
บอกให้นั่นน่ะ
ครับผมครับผม
นะ
ทำหัว50เอาไปสิ
หัวใหญ่ก็สามเนี่ย
จัดไป พี่แต่รอแป๊บนึงนะครับของเกี่ยมไว้ให้แล้ว เอาเท่าไหร่นะ เอาเท่าไหร่นะ10 ตัว แอมตัว ก็ตอนนี้คนก็เยอะนะครับผม งงหมดแล้วตอนนี้ คนติดใจหรือซื้อไปใครเนี่ย ให้เพื่อน พี่ครับพี่ครับ
ก็ยิงแอมนะ
พี่ สองเหรียญครับพี่ มันบอกชอบสิ เราโลกินไปลงคอเลยไหมล่ะ
โลกี่บาทนะพี่
ไอ้เบิกสามหัว50ไอ้หวาย10 บาทครับ
ฝากไว้ด้วยที่ โอเค
6นี่ว่ะ
3 บาททั้งนั้นเลย
เอาเขามาหมดเลยกูว่าจะเอาเขาจะติดเลย
นะ
ถูกปะล่ะ
อย่างละ10ป่ะล่ะ
4อ่ะ จะเอาเท่าไหร่แล้ว
กบ2 บาท 50 10 ตัว
เดี๋ยวพี่แป๊บนึงนะ
เท่าไหร่วะที่มันถามเนี่ย25 บาท
มา เอาเท่าไหร่ดีครับ2 4 6 3 หัว50 บาทไป3 หัว40อ่ะ เมื่อกี้เท่าไหร่วะ กบ10 ตัว 10 ตัว25 30พ่อไม่เหรียญ10 เหรียญไหมน่ะ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว โอเคครับ กู เหมือนหมด เอาไหนครับ ไอ้บึกเนาะ เลือกได้เลยเลือกได้เลยอันนี้บึกอันนี้หวายไอ้หวาย10 บาท ไอ้เราก็
2
อ๋อเข้าใจเหมือนกันเอาไหนดีครับ
ไอ้หวาย ไฟไข่ไง
สวยสวย
10 บาท เลือกโลด
ไม่จัดแต่ก็ได้
5 หัว40ไปเลย
แข็งแรง
ไม่มีแล้วนะหมดแล้ว2 3อะไรนะครับ3 ตัว 100ครับผม4 5
เดี๋ยวก็มีลูก แล้วก็ดูว่ามันอย่างเดียวไม่กู ไม่ได้เอาออกขายเลยเอามาให้อย่างเดียว
แล้วก็ถามอย่างเดียวแล้วก็ลืม <laughs> ครับผม อะไรดีครับ เท่าไหร่
ตัวใหญ่ผมก็ใส่ไปให้
100โบก
ตัวละ5 บาทก็ยังใส่ให้ไปเลย
พ่อ ขอบคุณค่ะ
เนี่ยมันมีอยู่แค่50 ตัวได้นะเนี่ยไซส์อย่างเงี้ย
มันไปแล้วแล้วก็ไม่ช่วยผมด้วยไปชี้อีกไม่ช่วยจับด้วยดู
เนี่ย
ดูฮะ
ไซส์อย่างนี้ผมมีอยู่ 40-50 ตัวผมใส่ให้
น่าดูฮะ ถือโลดถือก่อนสิบเปื้อนถือให้ก่อน
ครับ
ให้ถือ1 2 10 บาทครับ
เอาไว้ไปไม่รู้ขายให้ใครเลย
3 4 5 6
ปล่อยมันเลยปล่อยมันเจ๊ปล่อยมัน
7
เฮ้ยเฮ้ยพอเบาเบาเบามาเอา40 บาทพอ
เอา
ไอ้นี่ล่ะ
5พอ
กี่หัว
5
แม่นะ ไอ้นี่เท่าไหร่
อะไรจ๊ะ
ก็เหมือนกันเนี่ย
อันนี้ไอ้บึกครับ3 หัว40ไอ้หวาย10 บาท จ้าขอเป็น20อีกทีได้ปะ อย่างก็ จะเอาไอ้บึกง่าย
ไอ้นี่มัน
เอาไป2 หัว
อ๋อ
ขายอยู่3 หัว40
ไอ้นี่มันมีไม่ครบร้อยซะแล้วอ่ะ
สองหัวเท่าไหร่ล่ะ
ก็เอา 30อ่ะ
50 บาทนั่นเนี่ยไปเลยนะ
ไม่ดีพอง่ายไม่ดีอีก
ตะเพียนยี่สก
ไม่ดีอีก
ตะเพียนแดง
หัว20ก็แพงไปอีก ใช่ปะ
นี่ก็ใส่ปล่อยน้ำออกมาคือ
โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับ คนเริ่มหมดแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมช่องป้าหลานชวนชิมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า
แล้วไม่หมดด้วยนะเนี่ย